สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598 พารวยนะครับสำหรับเช้านี้นะครับเช้าวันที่ 10 มกราคม 66 นะครับ เอจะพา FC ทุกท่านมา ถาม ความฝันของแม่บัวนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนี้ สองคืนสามคืนที่ผ่านมานะครับเพิ่นฝันดีนะครับ แต่ว่าฝันคืนหนึ่งนั่นฝันเกี่ยวกับไฟไหม้รถนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ออกฮานอยไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ5775ออกไปแล้วนะครับ แล้วบัดนี้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีฝันตัวใดไปถามไปเบิ้ง นำกันครับ FC ทุกท่านครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาไป หาแม่บัวครับพี่น้อง แม่บัวเพิ่นฝันจังใดได้ตัวเลขแนวทางตัวใดฝากพี่ตอนน้องเฮา ครับผม หวัดดี FC ในแม่บัวโอ
ค่ะสวัสดีค่ะบ่ได้พ้บกันโดนแล้วเด้อค่ะเด้อ
ย ยากแต่น้ำตัดอ้อยเป็นจังไดลำบากคักบ่บาดนี้ที่ละเป็นเศร้าให้เศร้าหน้าเศร้าสวน เนาะครับเนาะชาวไร่ชาวสวนก็ลำบากจังซี่ล่ะ ตัดอ้อยเองนะครับ ขึ้นอ้อยเองนะครับ ไปเมื่อละ ตันสองตันพอได้ใส่ นะครับพอได้ใส่หนี้ใส่สินพอได้ ใส่เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ เอาบัดนี้มีแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮ้าจังใดฝันจังใดบัดนี้
แม่บัวฝันว่าเกี่ยวรถเจ้าของเนาะ สิปล่อยเลขไงนั่น ไฟไหม้ท้ายรถ
ฝันว่าไฟไหม้ท้ายรถ
ลืมโทรศัพท์อยู่ในรถพร้อม หมายเลขก็9ไอ้729
โอ้ หมายเลขลงไทยเบอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์ จ้ะ
729เสียเอาเป็น รัฐบาลไทยเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้เป็นรัฐบาลไทยเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง729นะครับเคยเป็นนะครับเด้อ โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ในครั้งหนึ่ง ลืมนะครับหลงหมองไว้นะครับลืม ก็ได้โทรติดตามหานะครับฝันว่าโทรศัพท์หาย แต่ว่าก็ตอนเช้ามากก็หายจริงๆนะครับในครั้งนั้นก็ออก729บ่ครับ
ก็อย่าลืมไอ้ป้ายทะเบียนรถ
แล้วก็ทะเบียนรถนำนะครับไฟไหม้ทะเบียนรถนะไฟไหม้รถนะครับ7557นะครับลงไทย725นะครับ5ทะเบียนรถ
75
5725นะครับ แต่ว่า ทะเบียนรถนี่เอาเป็น2ตัวเอาเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าชอบ3ตัวก็คือ275นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆออก5น้อยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้บอก คือเห็นเข้าเจ้าโทรมาหาอยู่ได้บอกเข้าเจ้าอยู่แมันบ่
ได้บอกอยู่เพิ่นก็ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อว่าซั่นเสียดายเพิ่นเสียดายน้ำก้น
ห้าน้อยเนาะ 57หางเดียวเมื่อวานนี้นะครับ5775นะครับ
<laughs> บัดนี้สิบอกน้อยเด้อบัดนี้
มื้อนี้เด้
มื้อนี้ก็ฝันได้น้อยเด้มื้อนี้
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันได้ห้าน้อยอีกแล้ว
แม่น
ได้ตัวใดบัตรนี่
50
50
แล้วก็226
50
ค่ะ
26
90
90เอาฝันจังไดคือไปตีใส่50บัตร
ฝันว่าได้ เก็บหอยใน กะละมัง
โอ้ฝันว่าได้เก็บหอย
ค่ะ แม่น
เก็บหอยในกะละมังตีหอยเป็นหาซะบ่
ปกติแม่บัวเคยฝันสิมันถือ
โอ้เคยฝันเกี่ยวกับหอยนี่มันจะเป็นหา
เกี่ยวกับหอยนี่ตีหา หอยนี่ เป็นศูนย์
หอยตีหากะละมังนี่ตีเป็นศูนย์ โอ
หอยนี่หก้
หอยหา
เอาหอยนี่หาเอา
หอยหาหอยหกนี่เลยตี
ก็ว่ามักศูนย์หาเราไป
ก็คือเอา05เนาะครับพี่น้องมัก05บ่นะครับสำหรับห้าน้อยมือนี้นะครับ เดี๋ยวจะไป สรุปตัวเลขแนวทางให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไป เขียนลง กระดานลงสมุดให้เบิ่งอีกรอบนึงเอา ก็มีเท่านี้เนาะแม่บัวฝากคุณพ่อคุณแม่เฮา
ก็มีเท่านี้แหละจ้ะ สำหรับมื้อนี้เลขน้อย สามหาง
ห้าน้อยสำหรับรัฐบาลไทยกะ
ค่ะ
729 กับ57เท่านั้นนะครับแต่ว่า3ตัวตัดเหรียญน้ำเด้อพี่น้อง3ตัวตัดเหรียญ2ตัวด้วยนะครับแล้วก็ให้กลับไปพร้อมเด้อครับเด้อ
แมน ค่ะ
เอาสวัสดีพี่น้องเฮ้าแม่บัวบาทนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องบาทนี้เดี๋ยวแอดจะพาไปเบิ้งป้ายทะเบียนรถจักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง <coughs> ที่แม่บัวเพิ่นฝันว่าไฟไหม้รถนะครับ5275เด้อครับเด้อ สำหรับทะเบียนนะครับ ทะเบียนก็บ่ได้ล้างนะครับรถไม่ได้ล้างไม่มีเวลาล้างเลยนะครับก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ อาจจะพอเห็นอยู่ที่เนาะครับพี่น้อง อาจจะพอเห็น5275นะครับ รถกับบ่ได้ล้างสกปรกนะครับ นี่ครับสาเหตุที่เป็นหยังคือป้ายทะเบียนดำแท้นะครับ ก็คือไปเอาจอกนะครับ เอาจอกมาทำปุ๋ยชีวภาพนะครับ ซึ่งจอกอยู่ที่หนองน้ำใหญ่นะครับ เพิ่นใส่รถแมคโครนะครับโกยขึ้นมาไว้กองไว้ว่ามันภูเขาพี่น้อง พอแห้งมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คล้ายๆปุ๋ยคอกนะครับ แอดก็เลย ไปเข็นเอามาใส่อ้อยซะเลยนะครับ มาทำปุ๋ยชีวภาพนะครับ นี่เป็นจอกนะครับเด้อเป็นจอกเป็นแหนนะครับ ทับถมกัน แล้วจะ เป็นแบบลักษณะแบบนี้แอดก็มาใส่อ้อยนะครับนี่ครับมาใส่อ้อยนี่แหละครับ ตัดออกแล้วก็มาใส่นะครับ ประหยัด ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าปุ๋ยก็ราคาแพงทุนก็บ่หลายนะครับเนาะพี่น้อง ก็เลยเอามาใส่ แทนปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนลงนะครับ ทุนน้อยนะครับก็ทำแบบนี้แหละครับ ชาวไร่ชาวสวนนี่ครับ ตัดออกแล้วนะครับ เอาใบปกคุ้มหญ้าไว้นะครับก็นำจอกน้ำแหนมาหว่านคล้ายๆปุ๋ยคอกเลยนะครับ คล้ายๆปุ๋ยคอกนะครับ มาหว่านไว้นะครับพอ ฝนมานะครับ ก็จะ เป็นปุ๋ยชีวภาพเลยนะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่บ่ได้ไปถ่ายทำให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งได้ชมนะครับ ช่วงนี้ก็ มาใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ ใส่ จอกใส่แหน ใส่ปุ๋ยอ้อย แทนปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่ครับ จะไว้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เอาไป เบิ่งตัวเลขแนวทางกันครับ FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวลงกระดานให้เบิ่งให้ชมครับผม เอามาสรุปตัวเลขแนวทางของแม่บัวฝันแม่นนะครับ งวด 17 มกราคม 66 นะครับ 729 57 นะครับสำหรับรัฐบาลไทยกลับด้วยนะครับ แล้วฮานอยวันที่ 10 มกราคม 66 นะครับ 50 90 26 นะครับ ให้กลับด้วยนะครับสำหรับฮานอยเป็นฮานอยมัดรวมนะครับ สามารถจัดได้ทั้ง 3 ฮานอย 4 ฮานอยได้เลยนะครับ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ท้ายคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับปีใหม่ปี66นี้เป็นวันแรกนะครับ ให้ทุกท่านโชคดีกันทุกๆท่านนะครับ เย็นนี้ก็ขอให้โชคดีกับฮานอย กันทุกๆคน สวัสดีกันทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆคนครับผม